เสือมีทุกทหารเลย เออมันเครื่องหยังเนี่ย เฮ้ยตกใจ <laughs> ถังหยังพี่น้องเนี่ยโอ้วิทยุ วิทยุ อุปกรณ์เต็มเลยพี่น้อง โอ้โห ทหารมาแล้ว โอ้หมวกนี่เก่าแห้งเลยพี่น้อง ตั้งแต่สมัยใดมีหอยห้องลูกปืนยิง ลูกปืนได้พี่น้องเนี่ยปึ้งเข้าไปเนี่ย โอ้ มีหอดซื้อคน นี่น่าจะเป็นหมวกพยาบาล เล็ก เป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง ของใส่ทหาร มีดเป็นยังพี่น้องโอ้โห เสือมีทุกทหารเลย หน่วยไหนหลายๆมีเบิดเลย ผ้ายังดีเลยพี่น้อง ผ้าทหารยังดีเลย โอ้ เสื้อหนังพี่น้อง หนังของแท้เลย ขี่มอไซค์ดีแข็งแรงพี่น้อง มีเข็มมีเหรียญ ขวดเหล้าพี่น้อง ขวดเหล้า กล่องท้ายโลก โอ้ หยดนี่มันอย่างพี่น้องเหรียญหยดเหรียญกา
ความหมายที่คุณบอกว่ากำลังพาชาวต่างชาติไปหาของอร่อยๆกินแถวบ้าน
เกวัดพี่น้องเกวัดทั้งอุปกรณ์หมวกนักบินก็มี
ก็ทักทาย
เต็มหมดเลย
มีอะไรอร่อยๆก็บอกกันบ้างนะคะ
เกวัดแสดงเครื่องบินนะพี่น้อง
บ้านค่ายมีอะไรอร่อยไม่รู้เลย
หมวก
ไม่รู้เลยเหมือนกันนะ
หมวกนี่เก็บหมวกทั้งนั้นเลย
อร่อยๆแนะนำนะคะบอกกันได้ที่ไหน
หมวกนี่มีเจ้าของมาเลยพี่น้องเนี่ย
ไม่ใช่อะไรบ้างไม่รู้
ทหารประเทศใดเนี่ย
ตอนนี้บ่าย
โอ้ไปตั้งประดับอะไรเลย
แล้วแหละคุณผู้ฟัง อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันเดี๋ยวจะมา คุยเรื่องของ ข่าวสิ่งแวดล้อม
เต็มกูดังเลยพี่น้องกูดังหมวก หน้าซี่พี่น้อง เยอรมันเลย โอ้โห หมวกเยอรมันเลยพี่น้อง โอ้เครื่องไม้บวก เต็มหมดเลยพี่น้องมีเบิด
จากคุณจากกันไปแต่
มีหอดเจ้าของหมวกพี่น้อง ซื้อ
เพลงกรุณาอย่าจากของคุณเจนนี่แล้วก็คุณยูด้วยจาก
เออมันเครื่องยังไง ตกใจ <laughs> น่าจะเป็นตะเกียงพี่น้อง แต่จะเป็นตะเกียงนะ หมุนหมุนนะของทหารนะ โอ้มันเป็นตะเกียงใส่มันพี่น้อง สมท่อนสม โอ้จากพายุก็มีพี่น้อง ตะเกียงเจ้าพายุ ทองเหลืองแท้เลยพี่น้อง โอ้ราคา1,000นี่ มาสองตัวพี่น้อง สายมาคอมาโอ้ยตัวนี้ยกขาพร้อม โอ้โห โอ้ญี่ปุ่น ถังยังพี่น้องเนี่ย น่าจะเป็นถังน้ำผึ้งพี่น้อง โอ้ แจกันทองเหลือง แจกันทองเหลือง ถังน้ำผึ้ง นาฬิกาพี่น้อง น่าจะหลายพันตัวนี้ โอ้หมวกขุดมาใส่ที่นี่พี่น้องเนี่ย โอ้สนิมแดกคักเลย โอ้โหเป็นของหน่วยใด โอ้โห เต็มเลยพี่น้องหมวกทหาร พระจะได้ไปที่ระลึก นี่หมวกมาจาก คนนี้เป็นเจ้าของเนี่ย โอ้ ยกอะไรพี่น้อง <laughs> นี่เบาพี่น้องนี่เบา โอ้โหมันเป็นเอียงไง อันนี้เล็กแท้ๆเลยเนี่ย กันลูกปืนไหนวะเนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้เป็นกระตักเลยมีเต็มเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้งามพี่น้อง โอ้มีหัวเจ้าของพี่น้อง ตำรวจล้อมจับทหารอเมริกันในเวียดนามอ๋อที่มาไปทั้งมัน US ก็มี โอ้วิทยุ รุ่นอะไรเนี่ย เก่าแห้งเลย แต่ยังไงเลยพี่น้อง โอ้ มองกดนี่นี่มองกดมัน เฮ้ยมันกดได้อยู่เลยนี่ โอ้โห มันยังดีพี่น้องเนี่ย โอ้แต่พี่น้อง ใครเป็นนักดนตรีเนี่ย มันซื้ออะไรเนี่ยพี่น้อง มันน่าจะมีรูปมองต่อพี่น้อง โอ้โห แต่โบราณไทยสะสมมักสะสม สายสะสมบ่ควรพลาดพี่น้อง นี่สักมือหนึงมันอาจจะราคาเป็นแสนเลยพี่น้อง โอ้วิทยุหน่อย โอ้ไปหามาใส่วิทยุ โอ้ เครื่องอย่างนี้ ขิมแท้เลยเนี่ย
เมียนะคะอย่าเถียงเมีย
เครื่องพิมพ์ดีดพี่น้อง สมัยไหนวะเนี่ย
<laughs> เขาบอกเชื่อแล้วจะเจริญใช่ไหม้ก็ดูตัวอย่างนะคะมีหลายๆที่ตัวอย่างแหละไม่ต้องบอกนะคะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาติดตาม
โอ มีดพี่น้องมีด มีดเต็มเลย
MCOT Green News กันนะคะ
โอ้ มีทหาร สายสะสมเลยพี่น้องเลยเนี่ยมีดเต็มเลยพี่น้องเนี่ย
MCOT Green News
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่เต็มหมดเลย มีหมดเลยมาเลือกเอาพี่น้อง
ไทยร่วมการประชุมอาเซียน China Environmental Cooperation Forum 2025 ที่เมืองเผยหาง
เส้น 331เนี่ย ไป สัตหีบเนี่ย มาเห็นเครื่องบินใหญ่ๆอยู่จอด แวะเข้ามาเลยพี่น้องมีดเต็มเลย
สาธารณรัฐประธานการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม
อุปกรณ์ทหารเต็มเลยพี่น้อง
ประเทศสมาชิกอาเซียนและสาธารณรัฐประชาชน
จักเย็บผ้าก็มีพี่น้อง
โดยไทยได้เสนอให้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือและแผนปฏิบัติการ
โอ้ จักเย็บผ้า
ด้านสิ่งแวดล้อมอาเซียนปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2573 มุ่งเน้นการพัฒนา
ซิงเกอร์ ที่หอยเอานี่คือจักเย็บผ้ากันพี่น้องพวกของเก่าสะสมนักสะสมเลย บ่ควรพลาดสะสมเลย
และศักยภาพแรงงานด้านสิ่งแวดล้อม
มันเป็น
สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านของภูมิภาคไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและย้ำถึงความสำคัญของการดำเนิน
ลังอย่างนี้พี่น้อง โอ้มันลังใส่อย่างพี่น้อง
ESG เพื่อสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
หนังสือก็มี มีเครื่องแก้วพี่น้อง
สนับสนุนโดยสะดวก
วิทยุสมัยใดนี่
มาเนียโทร
โอ้
021143990
ของเก่าพวกนักสะสมพี่น้อง
โอ้
โอ้เนี่ยติดเหือนกันไปดึง
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้มีความห่วงใยมาฝากกันด้วยประกันมะเร็งจากเมืองไทยประกันชีวิตไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
อือหือ ลายเครื่องบิน
เรา ได้ผู้หญิงวัย31อย่างเราจ่ายแค่วันละ8
จักรพี่น้อง
บาทได้ค่ารักษามะเร็งสูงถึง 5 ล้านบาทต่อปีจ่าย
โอ้จักรอีหลี จักรซิงเกอร์พี่น้องโอ
คีโมนะคะจ่ายค่าคีโมฉายแสง
้ จักรโบราณแห่งไหนเนี่ย
ยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้าหรือ
โอ้โหไปหามาใส่
เครื่องตรวจสแกนเท่านั้นก็จ่ายได้หมดเลยค่ะอันนี้ยังไม่หมดนะคะนอนหรือไม่นอนโรงพยาบาล
โอ้ จักร โอ้เก่าแห้งพี่น้อง
ย้ำอีกที
มือจักมือนึงอาจจะมีราคาละแพงกันเลยเนี่ย
เพียงวันละ8 บาทนะคะประกันมะเร็งจากเมืองไทยประกันชีวิต
โอ้ เครื่องพิมพ์ดีดพี่น้อง
โทรได้เลยค่ะ
พิมพ์ดีดสมัยใดในสงครามโลก
กดนะคะหรือไปที่สาขาใกล้บ้านได้เลย
โอ้มันพิมพ์ได้นี่พิมพ์ได้
รายละเอียดความคุ้มครอง
อันนี้เป็นเครื่องอย่างนี้นะเป็น
ข้อยกเว้นก่อนตัดสิน
พิมพ์อังกฤษมาแห่เลยเนี่ย
ประกันภัยนะคะ
โอ้ไปกดเด่นของเขาเนี่ย
ของบ้านเหนือค่ะใครที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกพืชนะคะสังเกตนะว่าทำไมปลูกอะไรก็ไม่โตใบไม่เขียวดอกไม่ออกผลไม่ติดแม้ว่าคุณจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ก็ไม่ช่วยเลย
มีคนไปกดเด่นพี่น้อง โอ้
จากนี้
เครื่องพิมพ์ดีดแต่สมัยไหนวะเนี่ย
ด้วยดินเน่าค่ะ
อาจจะมีราคาก็ได้
จากธรรมชาติเป็นจุลินทรีย์
โอ้เหล่านอก
ดินเสียดินแข็งดินเปรี้ยวดินเค็มให้กลับ
โอ้จักรมีหลายแห่งพี่น้องเต็มเลย
เหมาะกับการ
โอ้โหจักร ศูนย์รวมจักรเลย
ฟื้นฟูดินให้กลับมามีชีวิตด้วย
พี่น้องนี่เขาว่าแอมหลอดแอมหลอดพี่น้องเนี่ย เครื่องขยายเสียงมันนอกแอมหลอด
ช่วยย่อยซากพืชอาหารให้พืชดูดซึมได้ทันที
เป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องหยัง
เลยค่ะดินเน่าเพียงหนึ่งขวด
เต็มหมดเลยพี่น้องเครื่อง
ผสมน้ำ
เบิ่งแล้วน่าจะเป็นตาสั่งนะผมก็บ่ฮู้เลย
ก็ฉีดพ่นลงดินนะคะ
เออมีแต่สั่งพี่น้อง
5-7 ไร่เลยค่ะแล้วก็
น่าจะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก
ดินเน่าสองขวดแถมฟรีดินกระปลาหนึ่งซอง
โอ้โหของโบราณวิทยุสมัยใดพี่น้อง
199 บาทเลยค่ะ
โอ้โดนแฮง
เลยค่ะ 02 114 39
จักรเย็บผ้าพี่น้อง โอ้มันยี่ห้อหยัง ไผมักสะสมเนี่ยพี่น้องเนี่ยมันดีๆเลยสภาพเนี่ย เบิ่งนะสายพานมันก็มีหม่องเหยียบมัน ยังใช้งานได้เลยพี่น้องเนี่ยเฮ็ดดีๆใช้งานได้เนี่ย โอ้ มันของซิงเกอร์พี่น้อง อื้อหือ กว้างเต็มแฮงเลย กล่องหยังเต็มเลย กล่องหยังเป็นกล่องจักรพี่น้อง รูปภาพของโบราณ นี่ของพวกนี้เมื่อสักมื้อนึงอาจจะมีราคาแพงๆ อะไรเนี่ย โอ้โห ถูไปถูไปมีแต่ดินลงมาเลยพี่น้องนี่ ยักษ์เขียวยักษ์มีแต่ดินลงมาเนี่ย <laughs> ตะเกียงวิเศษเลยเนี่ย ถูๆ ไปเนี่ย ยักษ์มาขอพรในสามข้อพี่น้อง โอ้ โคมไฟในห้องนอน โอ้ย หลายแฮงพี่น้อง เลาะบ่ทั่วหรอก เต็มเลย เออ พ้อของแท้พี่น้อง โอ้ มีป้ายพร้อมนี่พี่น้องเนี่ย มันจะเป็นขวดเหล้าของฝรั่งพี่น้องเนี่ย โอ้ สักมื้อหนึ่งนี่ของสะสมเนี่ย มีราคากันเลยพี่น้อง ใครอยากได้ของสะสมของโบราณมาเบิ่งได้เลย ทางไปสัตหีบเส้น 331 พี่น้อง เส้น 331 ขวดเหล้า อาจจะเป็นไวน์องุ่นพี่น้อง กล้องปืน 7.62 พี่น้อง ตัวนี้มีกาติดอยู่เลย โอ้ ราคาเท่าไหร่ โอ้รถคลาสสิก เบิ่งรถคลาสสิกดิ ป้ายทะเบียนเป็นของ โอ้มันรุ่นไหนพี่น้อง คลาสสิกแฮงเลย รุ่นคุณปู่เลย โอ้โห สีน่าจะมันเฮ็ดสีใหม่แล้วพี่น้อง จอดโดนแฮงกันเนี่ย จักรยาน จักรยานรุ่นใหญ่แฮงเลยรุ่นสงคราม มีหม้องนั่งข้างๆพร้อม เออ รถม้าก็มีพี่น้อง โอ้ม้าใหญ่แฮงเลย สูงเพียงคอเลยพี่น้อง รถม้า โอ้ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่ามันเป็นแหนบสองอันใส่กัน น่าจะนำเข้ามาจากประเทศนอก แผ่นแหนบมัน หม้องนั่งมันพี่น้อง รถม้า โอ้เหล็กมัน โอ้เต็มหมดเลยพี่น้อง เครื่องสองสูบพี่น้อง <laughs> หญ้าขึ้นเลยเนี่ยน้ำมันก็มีพร้อมเลยเนี่ย ใบพัดอยู่นี่พี่น้องใบพัดมัน น่าจะบินได้จริงๆเลยเนี่ย เป็นผ้า ใบพี่น้อง ก็คือดึงขึ้นนี่เลยวะ เป็นผ้า เครื่องบินจริงเลยนี่พี่น้อง พอมันเลย เสียมัน โอ้ยังรอจนเมื่อย ฝากกดติดตามกดไลค์ได้เลยพี่น้องนะช่องอีสานพาเลาะเนาะเจ้า วันนี้ย่างเลาะจนเมื่อยแล้ว มีหยังให้คอมเมนต์ไปข้างล่างพี่น้องแนะนำหยัง สำหรับมื้อนี้สำหรับอยู่นี่ครับบ๊ายบาย